ครับวันนี้จะเป็นหัวข้อวัตถุมันวาวเนาะซึ่งใครเล่นโทรศัพท์ครูจะยึดมัน นะครับ
หวานทำอะไรน้อง
วันนี้เราจะร่างในส่วนของโครงสร้าง
โอ้
โครงสร้างก่อนนะครับ แล้วสัปดาห์สัปดาห์นี้ก็คือจะให้การบ้านไปลงน้ำหนักรวมๆมาแล้วก็สัปดาห์หน้า เราจะมาเก็บรายละเอียดที่ห้องเรียน
พี่
โอเคไหม
ครับโอเคโอเคครับ
แล้วพอสอนเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะคอมเมนต์งานกันแล้วงานใครที่ได้ A จะขึ้นบอร์ดตรงนู้น นะครับ
งานอันนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่งานชิ้นที่แล้วที่เป็นวัตถุทับซ้อนอะรูปทรงเลขาคณิตนะครับ
โอ้ย โอ้ย
อืม
มันขาดแล้วเหรอ มันขาดอยู่แล้วหรือเปล่า
ไอ้กันกัดแน่เลย ไอ้กันกัดเมื่อกี้นี้อาจารย์หนูเห็น
มัน มันยังไม่ขาดเดี๋ยวมันซ่อมได้ไม่เป็นไรหรอกอืม ทุกอย่างมันแก้ไขได้นะ
อะไรอ่ะ
อย่าไปซีเรียสกับมัน นี่ครับก่อนอื่นเราต้องเคลียร์หน้ากระดาษให้เป็นไงครับ
สะอาด
ให้สะอาดก่อน
ให้ดำ
ให้ดำหืม หืม
ลูกครูพูด
เดี๋ยวมันจะมีโจทย์ เดี๋ยวมันจะมีโจทย์ drawing บนกระดาษสีดำด้วย
ใช่
นะครับมันจะมีโจทย์ให้ drawing บนกระดาษสีดำด้วยนะอันนั้นน่าจะเป็นงานสุดท้ายชิ้นสุดท้ายของ
ปากกาขาวอ่ะ กูมีนะเว้ย
ของวิชา
ไม่เล่นเปล่า
วาดเขียนพื้นฐานแล้วนะครับ
ถ้าพี่ต้องการ ผมก็ขยับให้ได้
เจ็บตูด อุ้ยดาว
คือคือจะดูแบบนี้จริงๆเหรอจะไม่ขึ้นมานั่งใช่ไหม
ขึ้นก็ได้ค่ะ เฮ้ยที่รักมันก็ฟังพอดี
เออ
อยากอยู่ใน
อ๋อเหรออ่ะ
อืม
เดี๋ยวค่ะกูต้องหาตัวเบียด
ก็เอาเก้าอี้อ่ะถ้าถ้าถ้าเราใช้ สมองคิดสักนิดนึงนะ
ไม่มี
เราก็จะเอาเก้าอี้มานั่งตรงนี้ลูกอ่า
เราก็แบ่งกันนั่งสามคน
ไม่เอา
มีสมองอยู่คนเดียว
ก็ได้นี่
อืม
ก็ก็แบ่งแบ่งกันนั่ง
อันนี้ไม่อันนี้
คือ
ไม่เกี่ยว
ช่วยด้วย
เอาวางไว้อืม
วัน
นึกว่าจะมีเกี่ยว
ไม่กลัว
อืม
มาก่อนก็ได้ไม่
อ่าแล้วครับ ต่อไปตอนนี้ก็คือวัตถุเนี่ยมันวางอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับวัตถุมันวาวให้เราอยู่ห่างสักประมาณอย่างที่ครูนั่งแบบนี้
อ่ะที่รักมา
นะครับเสร็จแล้ว <coughs> เสร็จแล้วนักเรียนลากเส้นแกนแนวตั้งลงมาก่อนโดยการจับดินสอแบบใช้แบบ อย่างเงี้ย จับทุกนิ้วสัมผัสเงี้ยเราก็ลากมันลงมา เบาๆเบาๆไม่ต้องแบบรุนแรง
น่าเดี๋ยวนะ
อืม
แควก
นะครับรุนแรงรุนแรง
ได้เบาแบบแรง
แหกเสียงมันเป็ดเลยอะแหก
คือถ้ามันแรงไปปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ
ไม่ออก
เบี้ยว
หักครับ
มันหักแล้วก็อะไรอีกครับ
เดียว
มันลบออกไหม
ไม่ออก
ไม่
ครับ
ไม่ออกใช่ไหม เนี่ยครับ
เอาไว้มันจบได้นะ
อ่า นี่คือเส้นแกนแนวตั้ง
เดี๋ยวเสื้อ
เสร็จแล้ววิธีการถ้าเป็นของครูเนี่ย ครูจะจับไอตัวโคมกระจกเนี่ยก่อนนะครับวิธีการวัดก็คือเราใช้ดินสอเนี่ยวัดไปให้สุดแขนเลย เราจะเขียนแบบ side by side ก็คืออัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ อ่าสมมติว่าประมาณนี้ แล้วเราก็มาวัด ลงบนนี้ อ่าแล้วเราลองพลิกดูดิพลิกมือดู อ่าโอเคได้แล้ว ได้โคมกระจกแล้วทีนี้ไอ้พวกรูปทรง เลขาคณิตพวกวงรีพวกอะไรพวกนี้เราก็จะเอามาใช้ ในงานชิ้นนี้แหละ นะครับลากเป็นวงรีไป เส้นแกนเนี่ยความสำคัญของมันก็คือมันจะทำให้รูปทรงเรามัน ไม่ล้มไปซ้ายหรือขวาอันนี้พอเข้าใจใช่ไหมครับ นะข้างหลัง มีคำถามอะไรถามได้นะครับ ไม่เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นนะครูขอเวลาที่ครูสอนเนี่ยหลังจากที่ สอนเสร็จแล้วเธอจะเล่นเธอจะแบบ รีแลกซ์อะไรอย่างนี้ไม่ว่ากันแต่เวลาสอนครูขอ ให้ดูก่อนเพราะว่าการทำงานแบบเป็นขั้นตอนเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้อง ดูก่อนนะครับ แล้วการลากเส้นเห็นไหมครูจะไม่ลากแบบนี้ครูจะลากแบบ ไปในลักษณะแบบทีเดียวแบบนี้เลย อ่า แล้วทีนี้ไอ้ตัว ตัวนี้ มันก็จะมีความหนาที่คุมในส่วนของโคมกระจกมาอีกทีนึง อ่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเท่ากันไม่เท่ากันเราจะเช็คยังไงซ้ายขวา
ยื่นออกไป
ยื่นออกไปแล้วก็ใช้ดินสอเนี่ยลองวัดดูซิ อ่าอันนี้เท่ากันนะครับ เท่ากันนะจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ก็ได้ อ่าถ้าเราอยากจะให้มัน ไม่เบี้ยวเนี่ยเราก็อาจจะแบบ
ไม่เบียว
ไม่
ไม่
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
ไม่เบียว
รุ่น
ติดภาษานักเรียนนะ
ทำไม่ได้
อืม
ไม่เบียว
อันนี้ก็คือโคมกระจกโคมกระจกก็จะถูกไอตัวที่เป็นโป๊ะด้านบนเนี่ย มันคุมอยู่ เห็นไหมครับสังเกตดูการลากไหมข้อมือ ข้อมือมันจะแบบ เป็นตัว control เส้นให้มันมีความโค้ง
ตีแบท
แสดงว่าการใช้ข้อมือของครูเนี่ยอาจจะต้องใช้บ่อย
อืม
ใช่
หมายถึงว่าการเขียนรูป
อืม ใช่
อืม
อืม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 
อ่า
ไม่ใช่แบบจุดประสงค์อื่น
อืม
ตีแบดไง
อืม
เออเนี่ยที่เรา
อาจารย์ไม่ชอบ
เข้าเข้าใจ
ตีเบส
เล่นกีฬาเหรอ
นะ เอออืมครูคิดเองใช่ไหมเออ
ไรเนอร์ ไรเนอร์
อืม
ทำให้จิตใจสกปรก
ด้วยเอ๋ยมันนั่ง จับขาเก้าอี้ไว้อะ
ไส้
ไม่เมื่อยวะ
เน้นเยอะ
แล้วก็ตรงนี้นะครับ มุมมองที่เราอยู่สูงกว่า
คนอื่นนั่งโฟกัสกันไอ้นี่นั่งโฟกัสดินสอ
วัตถุเนี่ยอันนี้คือมุมมองที่เราอยู่สูงกว่าวัตถุเนี่ย เราจะเห็น
ไอ้นี่นั่งโฟกัสดินสอ
เราจะเห็นวงรี ในส่วนตรงนี้มันมันโค้ง แล้วก็กว้างกว่า อันนี้มันจะอยู่ในระดับสายตาเราวงรีมันก็จะแคบ นึกออกไหมครับ แต่ถ้าเราเราอยู่สูงกว่าเมื่อไหร่เนี่ย วงรีมันจะเป็นไง มันจะกว้างขึ้น ถูกไหม เช่นตรงในส่วนที่เป็น โคมกระจกเนี่ย
ดูน่าเคี้ยวมาก
ใช่มันชอบร่นลง ชอบร่นลงแบบนี้
อ่ะตอนนี้เวลาเราจะปรับเนี่ยเราค่อยจับดินสอแบบนี้แล้วเราก็ค่อยปรับอีกทีนึง เราสามารถร่าง ร่างแบบจับแบบอย่างเงี้ยไปก่อน
มีแต่ดินสอให้ครู
มันอาจจะ เบี้ยวมากไม่เป็นไร
ครูตัวเองอ่ะ
นะครับ
ไม่ได้จับ
อ่าก็จะมีส่วนที่เป็น ตัวปรับไส้ อ่าไส้ตะเกียง นะครับแบบนี้ ไอ้ตัวนี้มันก็จะแหกออกมาไอ้แหวกออกมา
อืม
แหวกแหวก
เข้าใจแล้วครู ยำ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 
นะมันจะแหวกมาเพื่อที่จะมีไส้ตะเกียงเนี่ยโผล่ออกมาอย่างนี้
ไม่เป็นไรการ์ตูนมองหน้า
เก็บตุ่มด้วย
นั่งทำไม
อืม ได้
วันนี้ให้ทุกคนอะร่างโครงสร้างพอแล้วครูจะอยู่เดี๋ยวครูจะตรวจให้ทุกคนนะครับ อย่าลืมนะขนาดมาตราส่วนคือหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เอามือเข้ามาวัดมาแบบอะไรเงี้ยได้เลยนะครับไม่ว่ากันแต่อย่าแบบว่าเอามือไปตบมันไปลูบแล้วเอามาดมอะไรเงี้ยไม่ต้องนะ
ใครทำ
เออ
ใครท
มันมีนะบางคนแบบ จับจับ อย่างเงี้ยเพื่ออะไรอะนะไม่ไม่ต้องนักเรียนไม่ต้องไม่ต้องนะ
เช็คอิน
เป็นทันจิโร่อะ
ครับ
เช็คอิน
อืม
ของแท้ของปลอมเลย
เป็นทันจิโร่ รู้อย่างนี้เล่น
เออดีแล้วแค่แค่จับอย่างเดียวแต่แบบไม่ใช่แบบ อย่างนี้ไม่เอานะ
ไปเลียไปเลียเลยไม่ดมไม่จับ
ไม่เอานะไม่เอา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 
หมายถึงว่าถ้ากะ
เลียเลย
อืม
นี้ก็ได้ใช่ไหมครับครู
ใช่ใช่นั่นแหละกะกะแบบนั้นแหละ
โหเอิร์ธ
แต่เราเรากะเรากะคือใช้ใช้ดินสอ
ไก่เงี้ยเออไก่
เรากะแบบใช้ดินสอแบบเอ้ยไม่ใช่ใช้ดินสออย่างนี้ใช่ไหมเอออย่างนี้นะครับ
เออก็จะกะ
โหเอิร์ธ
อืม
เออก็จะกะคล้ายๆมาทีละข้อทีละข้อ
โหเอิร์ธ
นี่
ของผมเท่านี้
อืม เออขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
ร้องไห้ออกมาเลย
ร้องกรีดออกมา
ร้องไห้ออกมา
ออกมาเพื่อน
เอ้ย
มันไม่เกี่ยวหรอกลูกไม่เป็นไรหรอกอย่าไปซีเรียสมัน
ไอเอิร์ธกูโดนแต่เช้าเลย
คนเรามีหลายขนาด
ถ้ามันไม่ทำมึงอย่างนี้ไม่มีใคร
โหเอ๊ะ
เดี๋ยวพอเสร็จแล้วหลังไมค์เดี๋ยวบอกวิธี
นี่
แต่ว่ากูก็เคยเล่นมาก่อนนี่
หลังไม่
เดี๋ยวบอกวิธีเดี๋ยวบอกวิธี
ฟันวิกฤตการณ์
คือไฟแล้วครับ
เคยเล่นมาก่อน
หืม
อะไร
ถึงได้รู้วิธี
โดนพูด
ถามอย่างเงี้ยคืออะไรจุดประสงค์อะ
เหล่าให้แหลมไม่ได้ใหญ่เลย
มึงรู้จักขาที่สามไหม
อืมโอ้
อืม
ปกติคุณใช้ขาไหนเดินครับ
ขาหน้ามั้งไอ้
มึงพูดมาซะอย่างนี้
ขากลาง
โอ้
เป็นลมเลยเดินเดินเดิน
ไม่เคยล้ม ไม่เคยล้ม ไม่เคยล้มมาก่อน
เพราะมีขาที่สาม
มันมันดามได้ใช่ไหมครับ
อะโถเอ้ยหนู
ขาขาที่สามยืดออกมาแล้วช่วยตั้ง
หักหนึ่งหัก
โถ
เราเหมือนมีไม้ค้ำอยู่ในตัว
ใช่ไหม อันนี้นั่งแล้วเจ็บปะ
ฮะ
ครูนั่งครูไม่เห็นเจ็บอ่ะเพราะ
คงไม่มี
โถมันมี
วอรัดเอวไว้
ฮะ
ไอ้นี่มันรู้ใจ เอามาลองเป็นที่นั่งไว้ อืม เอามาลองเป็นที่นั่งไว้
โอ้ยคิดในหัว
โอ้โห
อืม
สวนรูเลย
อืม
โคตรแย่
มันปิดหนีแล้วน่ะ
อืม อันนี้นะครับ อ่ะมากลับเข้าสู่บทเรียนก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหลุด อย่าเพิ่งหลุดนอกเฟรมนักเรียน
เราไปเพศศึกษากันแล้วล่าสุด
อืม ไอ้พวกนี้พาครู
เพชรเรียนอาทิตย์หน้า
หลุดอืม
อะไรครูเบียวเหรอ่ะ
นี่ อ่า นี่คือส่วนที่เป็น
เอ้ย
เฮ้ย ขว้างอะไรกันมา
รุนแรงเกิน
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
ปลาดาวครับเห็นไหมน่ารักด้วย วีวิว
เปียกเลยตรงนั้นนะ
โอ้ยโดนน้ำจะสกปรกเลย
กลับสู่ธรรมชาติไปแล้ว มีน้ำด้วย
เราต้องอยู่ในธรรมชาติ
ปลาดาว
ปลาดาวอยู่ในดาว
ไม่มีทรายอ่ะไม่มี
เออ
ดาวมันอยู่ในจักรวาล
ปลาเออไม่ใช่ปลาดาว ไม่เป็นปลาดาวมีตาเลย
ปลาดาวอยู่ในดาว
มันไม่อยู่ในทะเลไม่ใช่
ปลาดาวมันไม่ใช่ปลาดาว มันคือดาวทะเล
มันไม่เห็นมีแสง
มันไม่มีปลาเอ้ยมันไม่ใช่ปลา
เขาเรียกว่าดาวทะเล
ไม่มีปลา
มันไม่มีปลาอะไรวะ
คือรูปทรงมันอะคล้ายๆดาวใช่ไหม เออ เขาก็เลย เรียกมันว่าดาวทะเล และบางชนิดเนี่ยมันสามารถเรืองแสงได้
อืม
อะไรนะครับ
ปลาดาวมีจิต
เปล่าเปล่า
อ๋อ
กินได้ไหม
บางชนิดเนี่ยมันสามารถ
มึงกินไปเถอะ
กินได้แล้วเว้ย
เรืองแสงได้
ทุกอย่างได้
ก็เลยเป็นที่มาของการออกแบบดาวที่แบบมันมีแสงวิบวับวิบวับอะ
แล้วคือปลาดาวมีปากตรงกลางใช่ไหมแล้วคือดู mermaid อะเอาแปะอกทำยังไงอะ
เออ
อืม
เออ
ฮะ
ฮะ
อันนี้คือส่วนหาง
mermaid ไม่เอาหอยมาแปะไม่ใช่เหรอ
ไม่มันมีอีกมันมีอีกเวอร์ชัน
นั่นแหละเขาได้ inspiration มาจากนี่ไง
โอ้ย
จากไอ้
กูงงว่ะการ์ตูน
อ๋อกูรู้แล้วว่า
ดาวทะเล
การ์ตูนตอบกูหน่อยดิการ์ตูน
ที่ไหน
กูจะไปเป็นประดาว
มึงจะไปเกาะอกใคร
ดาวทะเล
ดาวทะเลคือตอนคืนอ่ะ บาง บางชนิด บางชนิดที่มันเรืองแสงได้ มันเป็นแบบนึกออกใช่ไหม นึกภาพตามครูนะ
คล้ายๆหิ่งห้อย
อืม
เขาก็เลยมองว่ามันเป็นแสงสะท้อนมาจาก
แกนลง
ข้างบนลงมาแต่จริงๆไม่ใช่มันเป็นที่ตัวมันเอง
คนเราเพ้อเจ้อกันได้ขนาดนี้
อืม inspiration
เออ
แรงบันดาลใจ โอเคไหม
อือหือ
อืม เรียกว่าเพ้อเจ้อโอ้ ไม่ได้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 
สี่เดียวแกไปเก็บมาเหรอ
มันไม่ดี
หันไปทางขวา
ทำไมแกนั่นแหละไม่ดี
มีใคร
ไปเก็บมา
ตัดต้นไม้
อยากเป็น
เพื่อน
ฉัน
แอเรียลไหม
ใจดำมากเลยอ่ะ
พวกแก
อ่า
แล้วแต่
เสร็จแล้วตรงนี้ตรงนี้คือส่วนที่เป็นส่วนที่เติม
ใจดำเหมือนเสื้อมันเลย ใช่แล้วเจอ
น้ำมันตะเกียงนะครับ มันก็จะเป็นคล้ายๆแบบส่วนที่เป็นเอ่อ ส่วนโค้งลงมา ทำอะไร
เออเออโค้งไงครู
อ๋อ
ว่า
นึกว่าปัก
ว่าในจินตนาการ ส่งในจินตนาการเหมือนกัน
เอิร์ธเอิร์ธไปเก็บมาให้กู
นี่นะครับล่างมา
เฮ้ยเพื่อนก็อย่าพูดเดี๋ยวมันรู้
เฮ้ย เฮ้ยหยิบยางลบให้ดิ
ทำไมอ่ะมึงจะอ่ะ
มันอยากหันอย่างเราคูดิ
หั่นยังลบไม่เท่าไหร่อย่าแทะ
ไม่แท้
อย่าแทะเข้าใจไหม
กลืนเลย
อืม
เรา กลืนเลย
กลืนเลย ยังลบก็หายไปหลายก้อน
นักเรียนเคยตอนเป็นเด็ก
โอ้เลย
แล้วก็กินผลไม้
นักเรียนเคยตอนเป็นเด็กไหม อันนี้อันนี้คุยกันจริงๆเลยนะจริงจังเลย
นะครับอาจารย์
มันจะมียางลบที่แบบ สีขาวแล้วก็ข้างบนจะเป็นสีชมพูสีเขียวแล้วก้อนสี่เหลี่ยมๆประมาณเนี้ย
กินผลไม้
อ๋อ
อ่าแล้วมันก็จะมีผลไม้กินผลไม้กิน
อ่าฮะ
อะไรพวกเนี้ยสตรอเบอรี่กินแอปเปิลอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
กูกินเข้าไปเหรอ
ใช่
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 ครูแทะแทะเลย
บ้า
ผม
แทะ
ขอบใจที่กูไม่กินตอน
ไม่แพ้
แทะเลยกินกันเลยแบบในห้องครูอ่ะ
เด็ก
เข้าปากผมเคี้ยวเคี้ยวกลืน
อาจารย์เชื่อไหมทั้งแกดินสอทั้งโยกินผลไม้หนูหายหมดกล่องเลย
อ่า แกนดินสอไอ้แกนดินสอกดอ่ะ
อืม
เอามาแทะ
ทำเพื่ออะไรวะ
แล้วก็กิน
มันอร่อยเหรอ
อร่อยด้วย
แล้วในยุคครูอ่ะ
ฮะ
อร่อยอร่อย
อร่อย
อันนี้
แคลเซียมเหรอ
เว้ย
ยัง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 ในยุคครูมันจะมีกระดานนี้มันเป็นกระดานไว้บอร์ดเลยใช่ไหมยุคพวกหนูอะกระดานครูมันจะเป็นกระดานดำอ่ะที่เป็นชอล์กอ่ะเขียนอ่ะ
อ๋อหนูก็มี
อ๋อ
ครูกินช็อก
อ่า
มี
เหรอคะ
ในอี
ใช่
อร่อยอีกแล้ว
ครูคิดว่าชอล์กสีชมพูอ่ะมันเป็นรสสตรอเบอรี่
กินได้ทุกอย่างเลย
ชอล์กสีเขียวมันเป็นแอปเปิล
อืม
ก็เลยเอามาลองกิน
ขอบใจตอนเด็ก
แล้วก็ไอ้สีฟ้าเป็นเป็นมิ้นท์อะไรเงี้ย
ที่กูไม่เคยคิดแบบนั้น
บลูเบอร์รี่
ก็เอามาแทะกัน
กูจะอ้วก
อะไรอ่ะ
แล้ว แล้วรสชาติมันไม่ใช่จะอ้วกและรสชาติมันจะแบบ
ฝาดฝาด
ฝาดฝาดอ่ะเออไม่มีรสชาติอะไรเลย
อันนี้คือกินมาแล้ว
เออ
ก็เลยบอกว่าลิควิดกินผลไม้ทำไมมึงไม่กินเข้าไป
ครูตอนประถมอ่ะครูถามกูว่า
กูมี
เลยล่ะ
ชอล์กสีเขียวหาย
คำถามอย่างหนึ่ง
เขารอดมาถึง
ไปไหนเว้ย
ได้ไง
ครูก็จะบอกว่ามันหายไปเว้ยมันหายไป
อยู่ในปาก
แล้วไม่เรื่องของเรื่องอ่ะคือเราเป็นเด็กไงเราไม่รู้ไงเข้าใจปะ
เอง นาง
แล้วก็จะมีอันนึงโคล่า
หืม
โคล่าซองเล็กๆอ่ะเอามาบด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 
อ๋อ บทบทแล้วก็ความ
อ๋อ
ฮะ
มีสไปซ์ด้วย
ใครไม่เซียนสำลักบอกเลย
คือมันเป็นการ
เออ
ใช่
เหมือนเป็นการการเข้าแก๊งอ่ะถ้าเราแบบอยาก
เพราะฉะนั้น
ใช่ปะ
เข้าแก๊งต้องทำให้ได้อ่ะ
กูอมดีกว่า
แล้วมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากคือ
กูไม่มีแกง ตอนเด็กกูไปเรื่อยกูไปทุกกลุ่ม
ใครเป็นคนคิดถึงอยากรู้
ครูสามารถทำให้ควันมันออกจมูกได้อะ
หืม
ผมก็ทำได้
แล้วกลับไปบ้านปุ๊บขี้มูกอ่ะมันจะเป็นแบบสีแดงๆอ่ะนึกออกปะแม่ครูก็ถามบอกไปโดนใครตกมาลูก แบบ
มันมีครูครู
หนูตบตัวเอง
อืม
ต้องเคยเล่นการ์ดยูกิบ้างแหละ
อายุกิมีมีมีเป็นลังเลย
เนี่ย เปิดปกโป๊ะ โคตรสนุกเลย
ของกูเล่นการ์ดโปเกมอนกลมๆอ่ะ
เฮ้ยเหมือนกัน
ออกอ่ะ
เอ็งเคลียร์ข้างแผนกเลยแล้ว
เออ
อ๋อที่มันจะได้จากขนมปะ
ขุดหลุมลูกแก้ว วัดกันได้
อ๋อ
โอ
กูก็เคยมี
ขอ้ท้า
ย
แต่ตอนนี้
เลยขอท้าเลย
หายสาบสูญ
อืม
ครูดีดลูกแก้วแล้วเหรอ
ตามกาลเวลา
เคยเล่นไหมเคยเล่นไหมลูกแก้วอ่ะ
ตั้งแต่บาร์บี้ตัวน้อยกูละ
เคยเล่นหมดแล้ว
แล้วกินลูกแก้วกันอ่ะฮะ
ฮะ
เสียงผีจับจับ
ไม่ใช่เอาลูกแก้วใส่เข้าปากอะ
ไม่ใช่ลูกแก้วมา เออใช่คือแบบ
ดีดเนี่ยเล่นเนี่ย
อ๋อดีดลูกแก้ว
เออ
ไอ้นู่นมันจะกินอย่าง
ใช่
คนอื่นอ่ะ
เดียวเลย
มันมีคนใช้สูตรอะใช้นิ้วนางดีด
ไม่ ไม่
ของครูจะของครูจะนี้นี้ของครูจะอย่างนี้
ที่โรงเรียนเก่ากูมีเด็กคนหนึ่งกินลูกแก้วเข้าไป
โป๊ก
ดินสอหัก
อืม เพี้ยเข้าไป
เขาหน้า